ง่ายๆ แอฟ ทักษอร อายุขึ้นเลข 4 เผยเคล็ดลับทำยังไงให้หน้าดูเด็กอยู่เสมอ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่ถึงแม้ว่าอายุจะเข้าเลข 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องความสวยความหน้าเด็กก็ต้องยกให้เธอคนนี้ แอฟ ทักษอร ไม่ว่าจะลงรูปหรือคลิปไหนๆ แฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณแม่นั้นหน้าเด็กเวอร์ บอกว่าอายุ 30 ต้นๆก็เชื่อ และเคล็ดลับความหน้าเด็กของแม่แอฟทำให้หลายคนอยากรู้ ซึ่งแม่แอฟก็ได้เผยว่า เราเลือกที่จะรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย และทำจิตใจให้สงบ แม่แอฟได้รับคำแนะนำจากพระเอกคู่ขวัญอย่างอั้มอธิชาติ ในเรื่องของการดูแลตัวเอง และได้ปฏิบัติตามเป็นอย่างดี โดยแม่แอฟยังบอกต่ออีกว่า ตอนนี้คือเลิกดื่มชานมไข่มุก ลดน้ำตาล ส่วนเรื่องผิวพรรณก็หมั่นหาทาครีมกันแดด ดื่มน้ำเยอะๆ และพยายามไม่เครียดนั่นเองค่ะ